ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะครับผมก็วันนี้มา นี่แล้วผม เอ่ออะไรนะ อู เอ็ม ยันยนต์
เอ็มยันยนต์ครับผม
เอ็ม ยันยนต์นะครับอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับบ้านเขินนะครับก็มาดูโครงนะ เป็นตัวนี้นะครับผม บิ๊กจิ๋ว มิเลเนียมสองพันนะครับ
ตรงนี้ ต้องมาร้านตัวด้วยตัวเอง
<laughs> ก็ไอตัวเก่าของผมมันก็ที่แรกเหมือนอาการจะไม่หนักนะเพราะว่าขับได้ปกตินะครับแต่พอเวลาไปถอดมาแล้วก็มีเฟืองเพลาล้อนะครับมีร้าวๆนะครับทั้งสองตัวนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าทำไปมันก็จะถ้าจะเอาให้ดีนะผมก็ใช้เครื่องใหญ่ด้วยนะครับก็ต้อง เดี๋ยวมาดูเครื่องใหม่ก่อนดีกว่านะครับ เรื่องนั้นก็เดี๋ยวเอาไว้เป็นอะไรฮะ
เอาเอาเครื่องหรือโครง
บอกโอ้ผมพูดผิดแล้วงั้นโครงนะครับโครงโครง
เอาเอาไปทั้งเครื่องทั้งโครงเลยไปแบ่งแถวนั้นน่ะ
<laughs> นี่นะครับผมก็มีอยู่เยอะนะครับนี่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ เสียดายนะครับมามืดไปหน่อย เดี๋ยวให้ช่างเขาเช็คโครงให้นะครับผม มีแตกมีร้าวมีอะไรหรือเปล่านะครับ